อีกหนึ่งอัลบั้มที่เรียกได้ว่าเป็น Masterpiece ของคณะ DreamTheater และเป็นอีกอัลบั้มที่ครองใจแฟนคลับ และก็แฟนชาว ProgressiveMetal ทั่วโลก อัลบั้มนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไร เนื้อเรื่องสนุกแค่ไหน น่าติดตามเพียงใด วันนี้เนี่ยผมจะลองทำให้มันสุดฝีมือเท่าที่จะทำได้ ในการสื่อความหมายแล้วก็ตีความในฉบับของผมเอง แต่ใครพร้อมแล้วก็เตรียมตัวรับชมครับ ก่อนเริ่มก็อย่าลืมแล้วกัน support กันสักนิดด้วยปุ่มไลค์และ Subscribe ถ้าหากจะพูดถึงจุดเริ่มต้นของ Metropolis Part 2 Scenes from a Memory นะครับ ต้องย้อนกลับไปช่วงปี 1992 ในตอนนั้นทางวงก็ได้ปล่อยอัลบั้มชุด Images and Words ออกมาใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีอยู่เพลงหนึ่ง ซึ่งเป็นเพลงที่ชื่อว่า Metropolis Part 1 The Miracle and the Sleeper ซึ่งมันเป็นการเปิดปลายตั้งแต่เริ่มผ่านเพลงนั้นเลยครับว่ามันจะมี part 2แน่นอน แต่โดยเดิมทีนะครับทุกคนต้องบอกอย่างนี้ว่าทางวงเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะมี part 2แต่แรกด้วยซ้ำนะครับ ตั้งแต่จบปี 92 มาเนี่ยทางวงก็ทำเดินหน้าโปรเจกต์ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งตอนปี 94 เนี่ยทางวงได้มาเจอกับจอร์แดนรูเดสระหว่างที่กำลังทัวร์อัลบั้ม Awake นะครับ บอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนทางวงเนี่ยได้เจอรักแท้ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ร่วมทางกันสักทีนะครับ ถ้าพูดตรงๆจอร์แดนเนี่ยเขาก็ฝีมือเขาสูงนะครับ แล้วก็มีผลงานยิบย่อยเนี่ยเยอะ มีโปรเจกต์เต็มไปหมดเลย กว่าจะได้ร่วมทางกันจริงๆเนี่ยก็ปาไปปี 1997 ซึ่งในปีนั้นเนี่ยถ้าใครจำได้นะครับ ทาง DreamTheater เนี่ยก็ได้ปล่อย Falling into Infinity ซึ่งอัลบั้มนั้นเนี่ยก็ยังมี Derek Sherinian ที่เล่นคีย์บอร์ดในวงอยู่ และระหว่างนั้นในปีนั้นนะครับ ตัวของ Mike Portnoy แล้วก็ John Petrucci เนี่ยก็ได้พา Jordan Rudess เนี่ยมาทำอีกหนึ่งโปรเจกต์นั่นก็คือ Liquid Tension Experiment ครับ เป็นผลงานที่โชว์ศักยภาพทางด้านการดนตรีไม่มีเสียงร้องนะครับ แล้วก็มีบุคคลในตำนานมาร่วมแจมนะครับ นั่นก็คือโทนี่เลวิน ซึ่งบอกตรงว่าอัลบั้มนี้เนี่ยมันสุดจริงๆครับทุกคน ผมชอบมากๆ แล้วก็ไม่แปลกใจที่ทำไมทางวงเนี่ยรู้สึกชอบใจชอบใจแล้วก็อยากจะร่วมทางกับจอร์แดนรูเดส หลังจากที่ผ่านโปรเจกต์นี้ไปเนี่ยทางวงก็ได้มีแผนเตรียมการที่จะย้ายจอร์แดนรูเดสเนี่ยมาอยู่ทางวงครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกตรงๆนะครับว่าอัลบั้ม Falling into Infinity เนี่ยมันมีการปล่อย demo ออกมาตัวหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ Metropolis Part 2 ซึ่งมันเป็น demo อย่างไม่เป็นทางการยาว 20 นาทีนะครับ ซึ่งทางวงตอนนั้นเนี่ยก็ทำเหมือนกับว่าทำออกมาลองเชิง แล้วก็เป็นคำใบ้ให้แฟนๆรู้ว่าพวกกูกลับมาแล้วนะ หลังจากที่ได้จอร์แดนรูเดสเนี่ยเข้าร่วมทีมใช่ไหมครับ ทางวงเนี่ยก็เริ่มออกลุยแล้วก็เตรียมตัวสร้างกันในปี 1999 ทันที เนื่องจากทางวงเนี่ยก็มีไอเดียตุนไว้อยู่แล้ว ทีนี้มีจอร์แดนก็มาเริ่มงานกันเลย ทางวงเนี่ยอัดบันทึกกันที่ Bear Track Studio นะครับ อัลบั้มนี้เนี่ยมาในสไตล์ของ ConceptAlbum อันนี้คือการร่างแบบแรกของทางคณะที่ร่างมานะครับ เป็น ConceptAlbum ซึ่งแรงบันดาลใจเนี่ยก็มาจากหลายแหล่งเหมือนกัน จริงๆถ้าพูดเนี่ยบอกไม่หมดหรอกครับ มาเยอะมากๆ แต่หลักๆเนี่ยมาจากหนังเรื่อง Dead Again จากปี 1991 ซึ่งมีเนื้อเรื่องเนี่ยเอาตรงทุกคนก็คล้ายคลึงนะครับ แต่ว่าตัวทางวงเนี่ยก็เขียนให้มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็มีinspire อย่าง Pink Floyd จากอัลบั้ม The Walls แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือการได้ inspire มาจาก conceptAlbum รุ่นพี่อย่างวง Queen Size นะครับ Operation Mindcrime ซึ่งอัลบั้มนั้นเนี่ย ผมชอบมากๆอะที่แบบ สักวันนะ เดี๋ยวมาทำ Operation Mindcrime ให้ฟัง อัลบั้มนั้นผมรักจริงๆ โคตรเจ๋ง พอทางวงเนี่ยได้ทำการร่างคอนเซปต์แล้วก็ทำการวางแผนเรียบร้อยเนี่ยก็เริ่มงานกันครับ บอกเลยว่าอัลบั้มนี้เนี่ยเป็นการ produce ของจอห์นเปตุชีและก็ไมค์พอตนอยนะครับ แล้วก็ยังประกบไปด้วยเทอร์รี่บราวน์นะครับ ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ของคณะ Rush เข้ามามีบทบาทในการเป็น co-producer และก็เป็นผู้ให้เสียงของตัวละครหมอสะกดจิตในเพลงนะครับ แล้วมันยังไม่จบนะทุกคนเนื่องจากเพลงนี้เนี่ยยังมีเทเรซาโทมัสันซึ่งมาเติมเต็มความสุดยอดในเพลง Spirit Carry On ซึ่งมาในสไตล์ของการร้องประสานเสียงกอสเปลซึ่งถ้าใครดูคอนเสิร์ต Metropolis Part 2 Live Scene from New York เนี่ยจะเห็นนะครับว่าเทเรซาโทมัสันเนี่ยนางเนี่ยสุดยอดจริงๆ มาเติมเต็มในคอนเสิร์ตนั้นเนี่ยให้ feel แบบนี่แหละ เฮ้ย นี่มันของดีนิวยอร์กชัดๆ และอีกท่านหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวของเดวิดบอตทริลซึ่งมาให้เสียงเป็น Special Guest ในบทบาทของเอ็ดเวิร์ดเบเนสหรือว่า The Miracle ของเรานั่นเองนะครับ หลังจากที่ทุกอย่างเนี่ยครบถ้วนนะครับ ทางวงก็มี line up ดังนี้นะครับ ก็มีเจมส์ลาบีร้องนำ จอห์นเปตุชีกีตาร์ จอห์นเมยังเบส จอร์แดนรูเดสคีย์บอร์ด ไมค์พอตนอยกลอง หลังจากทุกคนเนี่ยทำอัลบั้มกันอย่างเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ทำจนเสร็จนะครับ บอกเลยว่าทางวงเนี่ยได้ปล่อยออกมาในปี 1999 วันที่ 26 ตุลาคมนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมี 12 track และในเรื่องจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองตีความให้ฟัง แต่พร้อมกันแล้วก็จมดิ่งไปกับมหานครตอนที่ 2 ไปด้วยกัน Let's go Scene 1 Regression เพลงนี้เนี่ยเปิดมาเราจะได้ยินเสียงของหมอสะกดจิตเนี่ยกำลังทำการสะกดจิต แล้วก็คุยกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่านิโคลัสซึ่งเป็นตัวละครเอกของเราในเรื่องนี้นะครับ การมาครั้งนี้ของนิโคลัสเนี่ยคือตัวเขาเองเนี่ยฝันร้ายทุกคืนแล้วก็ตื่นกลางดึกประจำจะรู้สึกว่ามันมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน จึงได้ทำการเดินทางมาหาหมอสะกดจิตท่านนี้นะครับ ถ้าในเพลงเนี่ยเปิดมาเนี่ยเราจะได้ยินเป็นเสียง ambience สบายๆเริ่มต้นนะครับ บอกเลยว่าเป็นเพลงที่จะพาเราเนี่ยดำดิ่งไปสู่การสะกดจิต พาเราเนี่ยหลงไปสู่ภวังค์แล้วก็ เพลงนี้จะทำให้เราเนี่ยกำลังดำดิ่งไปสู่ภวังค์นับ 10 ถึง 1 แล้วก็จะพาพวกเราเนี่ยจมดิ่งไปกับเสียงดนตรีอะคูสติกเบาๆ ambient sound สบายๆ Safe in the light that surrounds me, free of the fear and the pain บอกเลยว่าเป็นเพลงแรกที่จะพาเราเนี่ยไปแบบสบายๆนะครับ ก่อนจะพาเราเนี่ยไปเจอกับแสงสีขาว ที่จะพาเราเนี่ยดำดิ่งไปสู่อดีตในหัวตัวเอง ซึ่งจะพาเราไปพบเจอกับอะไร เราก็ไม่อาจรู้ได้ Scene 2 Overture 1928 เพลงนี้เนี่ยจะเป็นเพลงที่เรียกว่าเป็นเพลงโหมโรงของอัลบั้มนี้นะครับ ถ้าลองฟังแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่านี่แหละคือการเสิร์ฟความเป็น ProgressiveMetal ผ่านเพลงโหมโรงสุดยิ่งใหญ่ ซึ่งนับว่าเป็น Epic Instrumental อีกเพลงที่ผมเนี่ยประทับใจและก็ชอบมากๆ โดยเพลงนี้เนี่ยจะพาเราเนี่ยย้อนกลับไปหลุดไปสู่ปี 1928 ซึ่งเราต้องจินตนาการตามไประหว่างฟังเพลงว่า เพลงเนี่ยกำลังพาเราดำดิ่งไปสู่อดีต ซึ่งเราจะได้ยินเสียง sound ต่างๆในเพลงเนี่ย มันช่างคุ้นหูเหลือเกินเหมือนเราได้ยินมาจาก Metropolis Part 1 อะไรอย่างนั้น แล้วเพลงเนี่ยก็จะตัดเข้าสู่ Scene 2 Act 2 Strange Deja Vu เพลงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเพลงที่จะพาตัวละครของนิโคลัสเราเนี่ยจมไปสู่อดีตอย่างสมบูรณ์แบบนั่นก็คือ ตัวนิโคลัสเนี่ยตื่นมาในโลกของปี 1928 นะครับ ตัวของนิโคลัสเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองนั้นยังมีความปวดหัวรู้สึกเหมือนกับว่าโดนความฝันเนี่ยหลอกหลอนอยู่เลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาควบคุมมันได้ และก็สามารถเดินได้ ตัวนิโคลัสเนี่ยก็เห็นบ้านที่ตัวเองเนี่ยฝันทุกคืนนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปจนไปพบเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งในกระจกที่ชื่อว่าวิกตอเรีย ซึ่งตัวของนิโคลัสเองเนี่ยก็ได้แต่คิดแล้วก็พิจารณาไปมาว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร ทำไมนางช่างดูคุ้นเคยแล้วก็ทำไมเรามีความผูกพันกับนางได้นะ ทั้งที่เราไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย part ดนตรีเนี่ยทั้งมันแล้วก็ชวนเราเนี่ยพิศวงแล้วก็อยากจะค้นหาความจริงไปด้วยกับมัน พอนิโคลัสเนี่ยได้เจอกับตัวของวิกตอเรียนะครับ ก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็ได้ทราบว่าตัววิกตอเรียนั้น ความทรงจำนั้นหายไป แล้วก็ติดอยู่ในกระจกซึ่งไม่สามารถออกมาได้ ตัวของวิกตอเรียนั้นเปรียบดั่งคนความจำหายไปครึ่งหนึ่ง ซึ่งตัวของนิโคลัสนั้นกลับมีความทรงจำอีกครึ่งหนึ่งของเธอ ซึ่งนี่แหละครับจึงทำให้ตัวของนิโคลัสเนี่ยตระหนักได้ว่าตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นอีกซีกหนึ่งของวิญญาณวิกตอเรียก็เป็นได้ ก่อนที่จะตื่นผ่านความจริงนะครับ และก็ตัดเข้าท่อนสามช่าของเพลง ตัวของนิโคลัสเนี่ยตื่นขึ้นมาในโลกความเป็นจริงอีกครั้งหนึ่ง และทีนี้เนี่ยก็ได้กลับบ้านไปครับ Scene 3 Through My Word และ Fatal Tragedy เพลงแรกนะครับ Through My Word เนี่ยเป็นเพลงที่จะเป็นกึ่ง Ambient Song แล้วก็มีความเป็นเพลงป๊อปสบายๆให้เราเนี่ยดำดิ่งไปกับฉากของนิโคลัสหลังจากกลับมาจากการสะกดจิต ในตอนนี้นิโคลัสเนี่ยกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็ได้แต่คิดในใจถึงช่วงเวลาที่ตัวเองนั้นได้เจอกับวิกตอเรีย ในบางครั้งที่ตัวของนิโคลัสยืนพูดหน้ากระจกกับวิกตอเรียเนี่ย ในบางครั้งตัววิกตอเรียนั้นกลับขยับและก็พูดไปพร้อมกับตัวเขา และในบางครั้งที่ตัวของนิโคลัสเนี่ยพยายามนึกอะไรเนี่ย ตัวเขาก็นึกออก ตัวของวิกตอเรียนั้นกลับจำอะไรไม่ได้ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่สบายๆครับ All your eyes you have seen, all you ever heard, it etched upon memories, it's spoken to my word บอกตรงว่าเป็นเพลงที่สบายๆ ก่อนจะส่งเราเข้าไปในเพลงที่เดือดดาลอีกหนึ่งเพลงของอัลบั้มนี้นั่นก็คือ Fatal Tragedy ครับ Fatal Tragedy เนี่ยหลังจากที่ตัวละครนิโคลัสเราเนี่ยทำการไต่ตองแล้วก็ชั่งใจแล้วว่า เราจะดำดิ่งไปในความฝันเพื่อตามหาวิกตอเรีย และก็ความจริงทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง ดนตรีของ Fatal Tragedy เนี่ยบอกตรงว่าเป็น Heavy ProgressiveMetal ที่เริ่มต้นด้วยความสบายๆก่อนจะจบด้วยความดุดันแบบขั้นสุดนะครับ ตัวของนิโคลัสเนี่ยพอหลับเข้าไปสู่ความฝัน แล้วก็กลับไปในโลกแห่งอดีตเนี่ย ตัวเขาก็เดินไปตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ ตัวของนิโคลัสเนี่ยได้พบเจอกับชายแก่คนหนึ่งนะครับ ซึ่งดูแล้วเขานั้นน่าจะเป็นมิตรและก็พอจะคุยได้บ้าง ตัวนิโคลัสเนี่ยจึงเดินเข้าไปเพื่อพูดคุยแล้วก็ทักทายนะครับ ชายแก่เนี่ยก็ได้ทักทายและคุยอย่างเป็นมิตรก่อนจะถามว่าตัวนิโคลัสเองเนี่ยเองมาทำอะไรที่นี่ ตัวนิโคลัสเนี่ยก็พูดตรงๆว่า ผมแค่ฝันแปลกๆ แล้วก็มาตามหาเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าวิกตอเรีย หลังจากนั้นเนี่ยชายแก่ก็ทำหน้างงๆ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวนั่งคุยด้วยกันก่อนสิ ตัวของชายแก่เนี่ยก็ถามว่าตัวของนิโคลัสเนี่ยนายรู้จักข่าวที่เป็นข่าวดังของหุบเขาเอ็กซ์โคฮิลไหม ที่นั่นน่ะมีข่าวที่น่าเศร้าอยู่นะ นั่นคือหญิงสาวที่ชื่อวิกตอเรียน่ะเป็นหญิงสาวที่ยังอายุยังน้อย เธอจากไปและไม่มีวันหวนกลับ ช่างน่าเศร้าจริงๆ พอนิโคลัสได้อ่านข่าวที่คุณลุงเอามาให้เนี่ย ในใจนั้นทั้งสับสนและก็มึนงง บอกตรงว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันช่างเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าจริงๆ ก่อนจะตัดเข้าไปสู่เพลง Scene 4 Beyond This Life เปิดมานะครับ ดนตรีก็จะเสิร์ฟความหนักหน่วงมาด้วยดนตรีสไตล์ Speed and Technical Metal ที่รวดเร็ว และก็ฉับพลันอย่างเมามันนะครับ เพลงเนี่ยก็จะนำเสนอเนื้อหาของนิโคลัสเนี่ยที่กำลังอ่านข่าวแล้วก็เจอข่าวที่พาดหัวข่าวมานะครับว่าหญิงสาวถูกฆาตกรรมโดยชายหนุ่ม ก่อนที่ชายหนุ่มเนี่ยจะปลิดชีพตัวเองตามไปนะครับ ถ้าเราฟังแล้วก็ตั้งใจแปลดีๆเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเพลงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะสื่อโดยตรงถึงการพาดหัวข่าวนะครับ Headline Murder Young Girl Kill ซึ่งคนที่เป็นพยานจากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็คือคนเป็นพี่ของจูเลียนนะครับ จูเลียนก็คือชายในภาพขวามือนั่นเองนะครับ ส่วนคนกลางก็คือเอ็ดเวิร์ดสองพี่น้องตระกูลเบเนส แล้วก็วิกตอเรียเพจซึ่งทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงทะเลาะกันนะครับ ก็คือเรื่องมันเกิดจากชายหนุ่มที่ชื่อว่าจูเลียนเนี่ยทั้งติดเหล้าติดพนันนะครับ ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยก็เหมือนจะเลิกลาแล้วก็รับไม่ได้กับความเป็นชายโหลยถ้วยของเขาอะครับ อย่างเนื้อเพลงที่ร้องว่า she wanted love forever but he had another plan He falling an evil way she have to lay them down she say I can't love a wayward man และตัวเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็เข้ามาห้าม แต่ก็ห้ามไม่ทันนะ เพราะว่าตัวของจูเลียนนั้นก็ได้เอาปืนหันไปหาเขาก่อนที่จะหันมาหาตัวเองแล้วก็ปลิดชีพ ตัวนิโคลัสหลังจากได้ถูกอ่านข่าวเนี่ยก็มีทั้งความสับสน ความมึนงง แล้วก็มีความไม่แน่ใจในตัวเองนะว่าทั้งหมดที่เจอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะทำไมมันช่าง beyond this life เหลือเกิน หลังจากนั้นเพลงก็จะเสิร์ฟความมันอย่างต่อเนื่องนะ บอกเลยว่าเป็นอีกเพลงที่ความมันแล้วก็ความดุเดือดของเพลงเนี่ยมันยอดเยี่ยมจริงๆ อันนี้คืออีกหนึ่ง top ที่ผมชอบ แล้วก็ยกให้เป็นเพลงโปรดประจำ Metro 2 อีกเพลงหนึ่งเลย Scene 5 Through Her Eye เพลงนี้เนี่ยบอกตรงว่าเป็นเพลงที่เป็น ambient song อีกแล้วนะครับ แต่เพลงนี้เนี่ยจะมีความผสมผสานของความเป็นกอสเปลเข้ามานิดนึงก็คือมีเสียงของเทเรซาโทมัสันเนี่ยผสมเข้ามากับเจมส์ลาบลีนะครับ เป็นดั่งเพลงพักเบรกหลังจากที่เราเจอเรื่องหนักๆมาแล้วครับ บอกเลยว่าเป็นเพลงที่ mood ดีและผมชอบมากๆ เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากเมื่อกี้เลยครับ ตัวของนิโคลัสเนี่ยหลังจากที่ทราบเรื่องราวความเป็นมาของวิกตอเรียเนี่ย ตัวเขาในความฝันเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่หลุมศพของวิกตอเรียนะครับ ก่อนที่จะเริ่มร้องไห้แล้วก็รู้สึกสงสารจับใจ ตัวของนิโคลัสเนี่ยรู้สึกสงสารจับใจนะครับ ยิ่งนึกไปถึงดวงตาของวิกตอเรียที่มองผ่านกระจกเนี่ย เป็นดวงตาที่น่าสงสารจริงๆ Scene 6 Home บอกเลยนะครับว่าเป็นเพลงที่ผมเนี่ยน่าจะชอบที่สุดในอัลบั้มนี้แล้วนะครับ เนื่องจากมันมีความหนักหน่วง กดดันแล้วก็ตึงเครียดพอสมควรนะครับ คือเพลงนี้เนี่ยเนื้อเรื่องมันจะต่อเนื่องจากฉากที่แล้วนะครับ หลังจากที่นิโคลัสเนี่ยทำใจเรื่องของวิกตอเรียได้นะครับ ก็ตัดสินใจที่จะดำดิ่งไปสู่ห้วงอดีตของวิกตอเรียต่อนะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะเห็นเพลง และทีนี้เพลงก็จะพาเราดำดิ่งไปสู่ฉากที่เรียกได้ว่าเป็นรักสามเศร้าของเพลงนี้ครับ ตัวละครหลักก็มี 3 ตัวครับ จูเลียน วิกตอเรีย แล้วก็เอ็ดเวิร์ด ตัวของจูเลียนนั้นติดพนันติดเหล้าอย่างหนักนะครับ ใน part ดนตรีก็จะพาเราดำดิ่งไปสู่ความโลภและก็ความหวังของตัวจูเลียนในเมโทรโพลิสนะครับทำให้วิกตอเรียนั้นเสียใจและก็ผิดหวังเป็นอย่างมากกับชายหนุ่มคนนี้ บอกตรงๆนะครับว่าฉากนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้เห็นอีกตัวละครหนึ่งที่โผล่ขึ้นมานั่นก็คือตัวของเอ็ดเวิร์ดเบเนสนะครับ ตัวเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็จะเป็นพี่ชายของจูเลียนนะครับ ซึ่งจะคอยให้กำลังใจและก็ปลอบใจตัวของวิกตอเรียเนี่ยอยู่เสมอนะครับ จนตัวของวิกตอเรียนั้นก็มีใจแล้วก็มีสัมพันธ์ให้จนกลายเป็นรักสามเศร้าครับ ดังท่อนที่ร้องว่า Help he's my brother but I love her I can't keep away from her clutch บอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยก็จะพาเราดำดิ่งไปสู่ความตึงเครียด ความโกรธ ความหลง ความโลภ แล้วก็ความหึงหวง จนนำไปสู่เหตุการณ์รักสามเศร้า Scene 7 The Dance of Eternity เพลงนี้เนี่ยก็เป็นเพลงที่เรียกว่าเป็นเพลงโชว์ศักยภาพของทางคณะเลยนะครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือสำหรับผมนะ ผมมองว่าจะเป็นการสับเปลี่ยนสไตล์กลองและก็ Time Signature ที่โหดมากๆ โดยรวมเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงโชว์ศักยภาพ แล้วก็เป็นเพลงที่สื่อความหมายถึงเซ็กส์ของวิกตอเรียแล้วก็เอ็ดเวิร์ดนะครับ Scene 7 Act 2 One Last Time อันนี้เป็นอีกเพลงที่จะต่อเนื่องมาจากเพลงก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้มีความสัมพันธ์ลับๆกันเนี่ย ต่อจากนั้นนะครับไม่นานตัวของวิกตอเรียเองก็ตระหนักแล้วก็รู้สึกผิดต่อตัวของจูเลียนนะครับ จึงอยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็น one last time แล้วก็ขอตัวแยกย้ายแล้วก็จบความสัมพันธ์ที่มันเป็นเรื่องลับๆของสองคนเนี่ยครับ ระหว่างวิกตอเรียกับเอ็ดเวิร์ดเพื่อจะกลับไปทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็อยู่กับจูเลียนนะครับ ส่วนสไตล์ดนตรีก็จะเป็น melodic progressive ครับ ซึ่งจะมีความเป็นเมโลดี้ที่สวยงาม แล้วก็สบายๆ ไม่ได้หนักหน่วงมาก บอกเลยว่าเพลงนี้ก็เพราะดีครับ แต่มันจะสั้นๆ นิดนึงนะ ไม่ยาวมาก Scene 8 The Spirit Carry On เพลงนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลงสไตล์บัลลาดแล้วก็มีความเป็นกอสเปลผสมนะครับ เนื่องจากเพลงนี้เนี่ยจะมีเทเรซาโทมัสสันเนี่ยเข้ามาแจมเป็นเพลงส่งท้ายก่อนจบนะครับ ส่วนเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ หลังจากที่ตัวของนิโคลัสเราเนี่ยได้ทราบเรื่องราวทั้งหมด แล้วก็กำลังเห็นว่าความตายของวิกตอเรียเนี่ยกำลังจะวนกลับมาอีกรอบ นั่นก็คือจะได้เห็นฉากการฆาตกรรมอีกรอบ แต่ตัวของนิโคลัสนั้นก็รู้แล้วว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นรักสามเศร้า และตัวของเขาเองเนี่ยก็อยากให้วิกตอเรียเนี่ยได้ใช้ชีวิตต่อไปอย่างสงบ เพราะว่าอีกตัวตนครึ่งหนึ่งของวิกตอเรียเนี่ยก็คือตัวเขา ซึ่งทั้งคู่นะครับก็จะล่ำลากันผ่านเพลงนี้แหละครับ เป็นเพลงที่คุณภาพแล้วก็ซึ้งจริงๆ ผมชอบมากๆ The Spirit Carry On จริงๆ เนื้อหามันลึกซึ้งมากๆครับ ซึ่งผมเองเนี่ยตีความได้ไม่หมดหรอก Scene 9 Finally Free เชื่อไหมครับทุกคนหลังจากที่ฟัง The Spirit Carry On เสร็จในครั้งแรก ผมเองเนี่ยคิดว่ามันจบละ มันสวยละ Finally Free น่าจะเป็นเพลง น่าจะเป็น Happy Ending อะมั้ง แต่ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ครับ เนื้อเรื่องเนี่ยจะพาเราเนี่ยไปสู่ความจริงที่ตัวของเพลงเนี่ยจะเปิดเผยให้เราได้เห็นนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจากการฆาตกรรมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พอเปิดเพลงมาเนี่ยเราจะได้ยินเป็นเสียงของตัวของนิโคลัสเนี่ยได้แยกย้ายกับคุณหมอสะกดจิตนะครับ เพราะว่าตัวนิโคลัสเองเนี่ยเขาสบายใจแล้วครับ และรู้ด้วยว่าตัวเองเนี่ยคือจิตวิญญาณสานต่อของวิกตอเรีย แต่ก็จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติครับ แต่ทีนี้เนี่ยเพลงก็ดันขึ้นให้เราเนี่ยไปเจอความจริงอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น ก็คือเรื่องราวอีกเรื่องนึงที่เราไม่รู้เกี่ยวกับการฆาตกรรมครับ ฉากต่อมาก็จะเป็นฉากของตัวเอ็ดเวิร์ดเนี่ยได้เขียนจดหมาย ซึ่งมันไม่ใช่จดหมายรักไปหาวิกตอเรียนะครับ แต่เป็นจดหมายลวงให้ทั้งสองคนทั้งจูเลียนเบเนสและก็วิกตอเรียเพจเนี่ยมาเจอกัน ก่อนจะทำการฆาตกรรมอำพรางทั้งคู่นะครับ ส่วน part ดนตรีนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นดนตรีที่เป็น Epic ProgressiveMetal Outro ที่ยอดเยี่ยม ยิ่งเป็นท่อนโซโล่กลองส่งท้ายก่อนจบเพลงนะครับ ไมค์พอร์ตนอยทำไว้ดีจริงๆ ในช่วงท้ายเพลงนะครับ ตัวของนิโคลัสเนี่ยก็กลับมาบ้าน เปิดวิสกี้ดื่ม แล้วก็เปิดแผ่นเสียงนั่งฟัง ก่อนที่จะมีเสียงเท้าชายคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามาในบ้าน ก่อนจะมีเสียงที่ดังขึ้นว่า ลืมตาขึ้น นิโคลัส และใช่ครับ มันคือเสียงของหมอสะกดจิตที่เอาปืนจ่อหน้าของนิโคลัส ก่อนที่ภาพเนี่ยจะตัดหายไปพร้อมกับเสียงซ่า และแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปสรุปเนื้อหา Metropolis Part 2 Scene from a Memory บอกเลยว่าผมเองเนี่ยก็พยายามตีความในแบบที่ผมเข้าใจนะ เพราะว่าไอ้ต้องบอกไว้ก่อนว่าทางวงก็ไม่ได้มีการชี้แนะ หรือว่าการตีความที่ชัดเจนของพวกเขาครับเขาไม่ได้มีให้ คือให้พวกเราเนี่ยไปตัดสินใจสร้างตัวละครในแบบของมุมมองเราเอง สิ่งที่ทางวงทำให้แบบเต็มที่ที่แบบเห็นภาพชัดสุดนะคือหนังสั้นที่เอามาประกอบในคอนเสิร์ต Scene from New York ในปี 2000 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับ ตอนนี้ DreamTheater เนี่ยมีทัวร์ 40 ปีที่จะมาไทยในปี 2026 นะครับ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ วันที่ 8 เดือนนี้นะครับ มีเปิดขายอีกรอบเป็นบัตรราคาปกตินะครับ มีตั้งแต่ 2,000 ถึง 3,500 บาท บอกเลยว่าราคาดีไปจองกันครับ ลุย ส่วนทุกคนนะครับ ถ้าชอบเพลงไหนในอัลบั้มนี้ก็ลองแชร์คุยกันดูนะ หรือว่ามีความลับอะไรเจ๋งๆเนี่ยหยิบมาคุยกัน ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ก็ไปละเจ็บคอ สวัสดีครับ